หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ใคร นั่งทุกวันบ้างจ๊ะ สา
สาธุ
ธุ ใครฟุ้งน้อยลงแล้ว ไม่ค่อยฟุ้ง ตัวเริ่มโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวขยายแล้วจ๊ะ ตัวหายไปเลยล่ะ อืม ก็นั่งกันได้ดีนะ แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว อืมดีมาก สว่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน อืมดีจ้ะ เกินกว่านั้น อืมก็มีนะจ๊ะ ดีมากดีมาก เห็นดวงธรรมใสๆ เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหาย เห็นได้ บ่อยๆเห็นได้ตลอดเวลา เอ๊ะก็ดีนี่จ๊ะดี นั่งกันดีๆแล้วทำไมไม่ยกมือทั้งเยอะแยะล่ะ อืม เห็นองค์พระ องค์พระยังไม่ใส องค์พระใสแล้ว ใสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืมดีจังเลย องค์พระขยายแล้ว ดีจ้าดีมากๆเลย เข้ากลางองค์พระได้เอง เข้ากลางได้เรื่อยๆแต่ยังไม่เห็นอะไร ดีนี่จ้ะนั่งกันได้ดี ก็หวังว่าอาทิตย์หน้านี้นะจ๊ะ เราจะมีประสบการณ์ที่ดีทุกคน แต่ประสบการณ์ที่ดีนี้เราต้องสั่งสมเอง ใครจะทำแทนกันไม่ได้ เราต้องขวนขวายนะลูกนะ หลวงพ่อมีส่วนครึ่งหนึ่ง ลูกทุกคนก็อีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหลวงพ่อคือแนะนำซักถามพูดคุย แล้วก็ นำเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมที่ดีๆของนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก มาเล่าสู่กันฟังว่า เขาทำได้ แปลว่าเราก็ทำได้ เพราะในครึ่งหนึ่งนี้ลูกทุกคนต้องขวนขวาย เพื่อตัวของเราเองนะจ๊ะ วิกฤตชีวิตไม่ใช่ว่าเรามีหนี้มีสินเจ็บป่วยไข้ใกล้จะตาย ไม่ใช่ ยังไม่ใช่วิกฤต ที่แท้จริง วิกฤตชีวิตที่แท้จริงคือ เรายังไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว สมมติว่า ผู้ที่ได้กล่าวเมื่อกี้เนี่ย แม้กระทั่งใกล้จะตายใกล้จะละโลก แต่เขาเห็นองค์พระใสๆอยู่ภายใน แต่ไม่มีอารมณ์จะรับประทานอาหารหยาบแล้ว ใกล้จะได้ไปรับประทานอาหารทิพย์แล้ว อยากนอน อย่างเดียว แต่ก็ หลับตายิ้มพูดเบาๆว่า ตอนนี้กำลังดูพระในตัวอยู่ ใสมีความสุข แต่ว่าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมานั่ง ท่านผู้นี้ไม่ได้ชื่อว่า อยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิต แต่ว่าเป็นช่วง แห่งความสำเร็จของชีวิต แต่ที่นั่งหน้าตาป๋อลออยู่ตรงนี้เนี่ยนะ แข็งแรงสดชื่นเบิกบาน ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้อยู่บนเตียงคนป่วย มีมือ มีแขน ถามแล้วไม่ได้ยกนี่ นี่แหละจะวิกฤตของชีวิตแหละ เรายังไม่มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน นี่นะจ๊ะ ต้องสอนตัวเราเองนะลูกนะ ว่าชีวิตเรากำลังวิกฤต เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตหมาย เกิดไปตอนก่อนเราเข้าถึงพระนี่ หรือก่อนเข้าถึงดวงใสๆเนี่ย ก็คงอยู่แถวภูมิเทวาเฝ้าวัดนี่ ไม่ก็แถวบ้านนั่นแหละ ไม่ก็อยู่ตามต้นไม้ แต่ภูมิก็นั่งบนก้อนหินนี้ มีก้อนหินเป็นบัลลังก์
เออ
นี่ก็แปลกไปอีกแบบ นั่งบนตอไม้ จอมปลวก อย่างเงี้ยเดินตัวเต๋อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เราต้อง รีบขวนขวายนะลูกนะ ต้องขยัน ขยันก็ทำแทนกันไม่ได้ เราอาจจะเห็นสมาชิกไปด้วยกันก็ขยัน นั่งธรรมะดีเราก็นึกว่าเออ เราก็คงมีส่วนในความขยันของเขานะ มันก็ไม่ได้หรือเห็นเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยายกมือ เวลาที่หลวงพ่อถามประสบการณ์ภายใน ก็ไม่ได้แปลว่าเรามีส่วนอันนั้นกับเขานะ ต้องทำเอง นี่เป็นเรื่องสำคัญว่า เรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิต จะพ้นต่อเมื่อเขาถึง ดวงธรรมใสๆหรือพระรัตนตรัยในตัว จะให้มีอะไร มาเป็นข้ออ้างข้อแม้เงื่อนไขอุปสรรค ในการนั่งธรรมะของเรา ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ มีโรคน้อย ช่วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจนั่งให้ดี